สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะจำไม่ได้แล้วว่าภาคที่เท่าไหร่นะคะภาคเก่าๆเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะคะสาลี่ทำวิดีโอรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่ามาค่อนข้างจะหลายเวอร์ชั่นแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้สัญญาว่าจะทำบ่อยขึ้นกว่าปีก่อนๆนะทีแรกตั้งใจว่าจะทำทุกๆเดือนแต่ว่าบางเดือนอาจจะไม่มีก็จะข้ามไปแต่ถ้าเดือนไหนมีก็จะหยิบมาคุยกันนะคะเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นของเดือนที่2เดือนกุมภาพันธ์แต่ว่านี่มันก็กึ่งๆจะเดือนมีนาแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวตอนปลายเดือนมีนาเพื่อนๆจะได้ดูอีกไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยของค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับสิ่งที่สาลี่ได้ลองแล้วก็มันไม่ work เท่าไหร่สาลี่ก็เลยเอามาคุยกันว่าทำไมนะเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเวลาที่อยากได้ของสิ่งนั้นๆนะคะมาดูกันที่ผลิตภัณฑ์บำรุงผมอันแรกกันเลยนะคะอันนี้เป็นของ Yves Rocher นะคะเป็นตัว Low Shampoo นะคะเป็นแชมพูแล้วก็ Moisturizer ในตัวเดียวกันคือตัวนี้สาลี่ไปถามเขาว่ามีผลิตภัณฑ์บำรุงผมอะไรที่มันดีๆอยากจะแนะนำไหมเขาก็แนะนำอันนี้มาเพราะว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นได้ทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner คือใช้ครั้งเดียวแล้วจบเลยสาลี่ก็เป็น concept ที่น่าสนใจดีก็เลยซื้อมาลองนะคะทีนี้พอตอนลองไปเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner สาลี่รู้สึกว่ามันทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งได้ไม่ดีที่สุดอะค่ะจะเป็นแชมพูมันก็ สระแล้วดูไม่สะอาดรู้สึกยังไม่สะอาดเท่าที่ควรจะเป็น conditioner มันก็ ดูยังไม่ชุ่มชื้นเท่าที่เราต้องการนะคะฉะนั้นมันอยู่กึ่งกลางระหว่างยาสระผมกับครีมนวดผมมันก็เลยทำหน้าที่อะไรไม่ดีเลยสักอย่างหนึ่งนะสำหรับสาลี่นะสาลี่มองว่าคนที่จะใช้อันนี้แล้วได้ผลดีน่าจะเป็นคนที่ผมน้อยสักนิดนึงผมเส้นเล็กสักนิดนึงผมค่อนข้างจะอ่อนแอค่ะอย่างเช่นผมเด็กอะค่ะไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรหนักหน่วงมากมายจริงๆแล้วของ Yves Rocher เนี่ยเขาเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีส่วนผสมจากธรรมชาติค่อนข้างเยอะอย่างเช่นตัวนี้สาลี่ก็รู้สึกได้เลยว่าสารเคมีค่อนข้างน้อยมากแล้วใช้ไปมันค่อนข้างจะอ่อนโยนใครที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ sensitive นะคะน่าจะลองซื้อตัวนี้มาใช้ดูแต่สำหรับสาลี่เนี่ยสาลี่ใช้แล้วมันไม่ work มันอยู่กึ่งกลางระหว่างยาสระผมกับครีมนวดผมมันก็เลยแบบไม่ที่สุดอะแต่ว่าอันนี้สาลี่ให้ชาวใช้จนหมดชาวก็ใช้จนหมดนะสาลี่นี่ใช้ไป สักประมาณ 4-5 ครั้งแล้วรู้สึกพอเลิกนะคะแต่ว่าให้ชาวใช้เนื่องจากว่าผมชาวเป็นผม ที่สระทุกวันนะคะสระทุกวันมันก็จะไม่ต้อง คือมันไม่สกปรกมากแล้วก็เป็นผมสั้นนะคะฉะนั้นตัวนี้ใช้ก็จะโอเคหน่อยเด็กๆผมบางๆผมเส้นเล็กผมน้อยๆอะค่ะใช้ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะได้ผลดีแต่ว่าสลิใช้แล้วมันไม่โอเคสำหรับตัวนี้จาก Yves Rocher นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมอีกหนึ่งอย่างนะคะอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้ใช้เป็น Tangle Angel นะคะตอนแรกว่าจะมารีวิวระหว่างตัวนี้กับ Tangle Teezer บอกเลยละกันว่าสลี่นะชอบ Tangle Teezer มากกว่ารู้สึกว่ามันหวีไปแล้วมันผมมันลื่นแล้วก็ ผมไม่ขาดร่วงนะคะตัวนี้เลยปัญหาหลักๆก็คือเวลาที่หวีไปแล้วผมสาลี่ขาดร่วงติดมากับแปรงเยอะมากมากเลยนะคะเนื่องจากว่าอันนี้เข้าใจเอาเองนะเนื่องจากว่าตัวขนแปรงเนี่ย มันแน่นมากนะคะเพื่อนๆลองนึกถึงสาลี่พยายามจะนึกว่าจะอธิบายเพื่อนๆยังไงดีเพื่อนๆลองนึกถึงแปรงรองพื้นที่มันแน่นๆแบบเนี้ย ตัวรองพื้นมันจะไม่กินเข้าไปที่ด้านในใช่ไหมคะด้านในของแปรงแบบนี้อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้นคือเวลาหวีไปสาลี่รู้สึกว่ามันได้แต่ผมด้านนอกอะ่ะมันต้องใช้น้ำหนักมากเลยที่จะหวีไปแล้วก็ให้กินผมทั้งหมดเนื่องจากว่าผมของสาลี่มันก็ มีจำนวนค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะรู้สึกใช้ไปแล้วไม่ชอบว่างั้นเถิดแล้วที่สำคัญนะคือตอนที่หวีเสร็จแล้วเราดึงเส้นผมออกมานะเป็นฝอยแบบเป็นขยุ่มเยอะมากคือตอนนี้สาลี่ใช้แปรงอันเนี้ยที่ซื้อมาจาก Primark นะคะแปรงมันก็เป็นแปรงกองแก๊งแต่ว่าอันนี้ประมาณ3ยูโรประมาณ120ประมาณนี้นะคะใช้ตลอดแล้วก็ใช้ดีมากเวลาหวีแล้วได้ เขาเรียกว่ามันกินผมคือหวีทีเดียวแล้วรู้เรื่องนะคะไม่ต้องมานั่งสางบ่อยๆแล้วก็ ที่สำคัญคือหวีแล้วผมมันไม่ขาดไม่ร่วงติดมากับแปรงเยอะเท่ากับอันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้สายจำไม่ได้ประมาณ700หรือเปล่า700กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเท่าที่จำได้คือแพงอยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อมาใช้เองจะบอกว่าโห รู้อย่างนี้ไม่น่าซื้อมาเลย หวีแล้วผมขาดร่วงนะคะบางคนที่ใช้อันนี้แล้วชอบสาลี่ว่าเขาน่าจะมีผมเส้นเล็ก เพราะอย่างสาลี่นะผมเส้นใหญ่แล้วก็หนาใครที่ผมเส้นเล็กเส้นผมมันน่าจะซอกซอนเข้าไปตามขนแปรงได้ง่ายกว่าคนที่มีผมเส้นใหญ่แล้วหนานะคะอันนี้แล้วแต่ลักษณะของเส้นผมสาลี่ว่าคนที่มีผมเส้นเล็กบางๆอ่ะอาจจะใช้อันนี้แล้ว work แต่สาลี่ใช้แล้วมันไม่ work นะคะทีนี้มาในส่วนของผลิตภัณฑ์บำรุงหน้ากันบ้างนะคะ สาลี่จะโชว์อันนี้รับรองว่าหลายคนจะต้องด่าสาลี่แน่เลยว่าทำไมสาลี่ถึงไม่ชอบนะคะคือในเรื่องความชุ่มชื้นโอเคสาลี่ยอมรับว่าเขาชุ่มชื้นจริงแต่ว่าสาลี่พยายามจะชอบเขาหลายครั้งมากคือแบบทำใจให้ชอบอ่ะมันก็ไม่ชอบสักทีเนื่องจากว่าใน1ซองมันมี7แผ่นสาลี่ไม่ชอบที่จะต้องเปิดมาใช้แล้วก็ อันนี้คือยังมีแผ่นมาสก์หลงเหลืออยู่ คือแผ่นมาสก์เขาบางมาก แล้วก็จะต้องหยิบมาทีละแผ่นนะคะ แล้วก็จะต้องใส่แผ่นมาสก์พวกนี้กลับไป แล้วสาลี่รู้สึกว่าแผ่นมาสก์ที่เราใส่กลับไปมันก็โดนมือเราแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามือเราสะอาดมากแค่ไหนถึงแม้เราจะล้างมาแล้วก็ตาม คือมันเป็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์มากกว่านะอันเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นมาร์คเขาบางมาก เวลาที่สาลี่จะใช้แล้วจะคลี่เนี่ย อารมณ์เสียทุกครั้งนะคะสาลี่แบบอยากแกะมาแล้วก็ ทาบบนหน้าได้เลย แต่ว่าอันนี้คือต้องมานั่งคลี่หา คือมันบางมากจริงๆ แล้วสาลี่ก็ ใครเป็นเหมือนสาลี่ลองบอกมาหน่อยนะ ว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะใจร้อน คือแบบให้มานั่งคลี่แล้วก็บางมากขนาดนี้ แล้วก็ เป็นอย่างนี้ คือ เรื่องความชุ่มชื้นสาลี่ให้เขาว่าค่อนข้างจะชุ่มชื้น แต่ว่า ในเรื่องของแผ่นมาร์กเนี่ยบางมากจริงๆ แล้วก็สาลี่ค่อนข้างจะหงุดหงิดทุกครั้งเวลาที่ใช้ต้องมานั่งคลี่ต้องมานั่งหามุมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวอื่นที่มีขายใน drugstore มากกว่า ส่วนในเรื่องของราคาต่อแผ่น อันนี้เขาถูกกว่ายี่ห้ออื่นๆจริงนะคะ ต่อแผ่น แต่ว่าแผ่นมาร์กมันก็บางกว่า ฉะนั้นมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นตัวอื่นๆที่มีขายของยี่ห้อเกาหลีเนี่ยแผ่นละ50 แผ่นมาร์คเขาก็จะหนากำลังดีใช่ไหมแล้วก็แต่ละซองเขาก็ปิดมาอย่างเรียบร้อย คือใช้แล้วก็สามารถทิ้งได้เลย แล้วก็เวลาจะใช้แผ่นใหม่ก็เปิดออกมา มันก็ดูสดดู fresh ในขณะที่อันเนี้ยต้องแบบเปิดมาแล้วก็มาคลี่หยิบใส่ไปใหม่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในระหว่างที่เราเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย คุณค่าคุณประโยชน์เนี่ยมันสูญหายไปมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้สาลี่เข้าใจแหละว่าหลายๆคนคงจะชอบด้วยราคาที่ถูกแล้วก็ความชุ่มชื้นที่ได้ แต่ว่าสาลี่เนี่ยไม่ค่อยชอบในเรื่องของแพ็กเกจแล้วก็แผ่นมาสก์ที่บางเสียเวลามานั่งคลี่มากสาลี่เป็นคนใจร้อนด้วยมั้งนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนใจเย็นแต่ว่ารู้สึกว่าเคยใช้อะไรที่มันง่ายกว่านี้ก็เลย รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่านะคะ ทีนี้มาถึงในเรื่องของยาทาเล็บกันก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องเครื่องสำอางนะคะสาลี่ได้ลองใช้ตัวนี้จากแนว Inks นะคะ ที่ได้มาเนี่ยได้มาตอนไปงาน Press Sephora ใช่ไหม ดีใจมากเลยว่ามันเป็นสีcopper นะคะ เพราะสาลี่ก็ค่อนข้างชอบ แล้วก็ไม่มีสีนี้อยู่ในคอลเลกชันยาทาเล็บของตัวเอง หาค่อนข้างยากนะสำหรับแบรนด์ที่ทำสีนี้ออกมาเป๊ะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ราคาแพงด้วยแนว Inks นะคะ ถ้าเกิดว่าสาลี่ไปเจอนี้ที่ร้านนะคะสาลี่ก็คงจะซื้อแหละเพราะสีมันค่อนข้างสวยนะคะ ทีนี้ปัญหาของมันก็คือเนื้อมันไม่ smooth เลย วันที่สาลี่ทาให้ดูวันแรก วันที่มาเปิดกระเป๋าอะสาลี่ตอนทาไปแล้วสาลี่เอะใจละเฮ้ยทำไมเนื้อมันไม่ smooth เหมือนแนว Ink อันก่อนๆที่สาลี่เคยใช้ตัวเนื้อครีมเนี่ย smooth มากติดทนแล้วก็เนื้อดีมากเลยไม่เป็นฟองอากาศนะคะทาไปแล้วก็ไม่เป็นเส้นๆ ตอนที่ทาเนี้ยตอนแรกเอะใจครั้งแรกแล้วเฮ้ยทำไมทาไปเป็นเส้นๆยังแอบนึกในใจว่าเป็นความผิดของตัวเองหรือเปล่าที่รีบทานะคะ พอมาทาครั้งที่2ครั้งที่3เป็นปัญหาเดียวกันทั้งที่เราก็ใจเย็นค่อยๆทาแล้วสาลี่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีทักษะในการทาเล็บมากนิดหนึ่งนะ สาลี่ต้องพูดให้ชัดเพราะวันก่อนเพื่อนๆมาทักสาลี่ว่าสาลี่พูดว่าทักษะสาลี่จำนะเวลาใครที่มาแก้เนี่ยก็จะพยายามจำแหละนะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยแก้กันทักษะนะคะสาลี่ว่าตัวเองมีทักษะในการทาเล็บค่อนข้างมากทีนี้พอทาไปเอ๊ะทำไมตอนช่วงปลายเล็บเวลาที่เราลากยาทาเล็บลากแปรงไปอะค่ะเอ๊ะทำไมสีมันขาดตอนช่วงปลายนะคะเป็นค่อนข้างบ่อยแล้วที่สำคัญคือทาไปแล้วเนี่ยมันไม่ smooth มันเป็นเส้นๆแล้วเนื้อมันเป็น metallic แบบนี้นะคะมันติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่สาลี่จะต้องใช้ top coat ดีๆมาช่วยนะคะถึงจะติดทนซึ่งเป็นปัญหาเดียวกันกับเจ้าตัวนี้ที่สาลี่มีมานานแล้วแต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะเอามาพูดพร้อมกันก็คือของ Marc Jacobs นะคะเบอร์ 110 Gatsby ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อ metallic เหมือนกันปัญหาเดียวกันก็คือทาไปแล้วมันเป็นเส้นอย่างชัดเจนเลยนะคะพยายามจะทาให้ smooth ยังไงก็คือ ค่อนข้างยากอะสาลี่ไม่ประสบความสำเร็จเวลาที่ลง top coat ไปมันก็จะเปลี่ยน look มันจะไม่เป็นฟอยล์แล้วนะคะจริงๆอันนี้เป็นยาทาเล็บที่เป็น look foil นะคะทาไปเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเป็น look ของฟอยล์กระดาษฟอยล์นะคะแต่พอทา top coat ไปมันจะเปลี่ยน look ละเป็นแค่ metallic ธรรมดานะคะถ้าเกิดว่าไม่ทา top coat ไม่ทนเลยคือทาไปวันหนึ่งเนี่ยเย็นๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามีลอกๆถลอกถลอกแล้วนะคะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน Marc Jacobs ตัวนี้เบอร์นี้ 110 Gatsby รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่านะคะในส่วนของเนื้อครีมของ Marc Jacobs อยู่ในคุณภาพที่ใช้ได้นะคะแต่ว่าเบอร์นี้สลิมไม่แนะนำนะแล้วก็สำหรับ Nail Inc เนี่ยอย่างที่บอกว่าเนื้อครีมของ Nail Inc ดีมากนะคะแต่ว่าสำหรับเนื้อ metallic อันนี้นะคะสลิมไม่แนะนำแล้วก็ชื่อสีสลี่น่าจะยังไม่ได้บอกชื่อสีเนอะเป็น Mayfair Market นะคะเป็นสี copper แบบนี้สีสวยมากเสียดายมากแล้วเวลาที่ใช้ไปแล้วมันไม่ดีเรารู้สึกแบบอกหักอะเพราะว่าสลี่ชอบสีนี้มากๆเลยนะคะเพียงแต่ formula เนื้อของมันเนี่ยมันไม่ค่อยดีในส่วนของเล็บอีกอย่างหนึ่งที่สาลี่อยากจะพูดถึงก็คือเป็นสติกเกอร์ nail ตัวนี้นะคะจาก First Kit ตัวนี้ซื้อได้ที่ร้าน Boots นะคะบาง Boots จะมีขายบาง Boots อาจจะไม่มีนะคะแต่ว่าอันนี้สาลี่ได้มาที่ร้าน Boots นะคะเป็นเซตสติกเกอร์เล็บที่น่ารักมากนะคะเป็นลายดอกสีชมพูสีฟ้าสีขาวนะคะแล้วก็สวยมากจริงๆอันเนี้ยสาลี่ทำวิดีโอติดให้ดูด้วยนะ แต่ตอนที่ทำเนี่ยคือ เวลาติดไปเนี่ยมันทำให้เรียบค่อนข้างยาก แล้วสาลี่รู้สึกว่าปัญหานี้เป็นกับสติกเกอร์แนวหลายๆยี่ห้อที่สาลี่ใช้นะคะ ก็คือเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย มันทำให้เรียบค่อนข้างยาก อาจจะเป็นเพราะว่ารูปทรงของเล็บของสาลี่ก็ได้ แต่ว่าสาลี่ลองใช้หลายยี่ห้อแล้ว มันประสบปัญหาเดียวกันขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อไหนจะเป็นมากหรือเป็นน้อยนะคะ สาลี่สรุปได้ว่าต่อไปนี้จะไม่ซื้อสติกเกอร์แนวแล้ว เพราะว่ามันคอนเซปต์ของมันก็คือแปะแล้วก็คือรวดเร็วใช่ไหมคะ แปะปุ๊บแล้วก็แห้งเลยออกจากบ้านได้เลย สาลี่รู้สึกว่าเวลาที่แปะไปเนี่ยเรามานั่งเสียเวลาในการรีดให้มันเรียบเนี่ย เยอะกว่าการที่ทาเล็บนะคะ เวลาที่เราทาเล็บธรรมดาเนี่ยมันมีตัวช่วยก็คือตัว top coat ที่ทำให้แห้งเร็วนะคะ หรือแม้กระทั่ง top coat ธรรมดาบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันก็แห้งเร็วอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เสียเวลามากในการที่จะต้องมานั่งรีดนะคะสาลี่ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้จะไม่ซื้อละนะคะ ไม่ซื้อสติกเกอร์แนวพวกนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนแล้วมันแบบว่าสุดยอดเลยแปะง่ายมากเรียบเนียนไปกับเล็บเลยนะคะ ก็ลองแนะนำสาลี่กันมาได้ แต่ว่าสาลี่เนี่ย เอาจริงๆ ถ้าให้ซื้ออีกเนี่ยคงไม่ซื้อละ ชอบที่จะนั่ง paint เล็บของตัวเอง ทาเล็บของตัวเองมากกว่าที่จะต้องมานั่งใช้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ แต่ว่าสติกเกอร์แนวเนี่ยมันก็มีลายที่น่ารักกระจุงกระจิงให้เราได้เลือกใช้ สำหรับสาลี่สาลี่ว่าลายมันน่ารักแต่มันไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป มาเข้าสู่หมวด makeup กันค่ะ อันแรกที่สาลี่จะพูดถึงเนี่ยเป็นเครื่องมือในการใช้ลงรองพื้นนะคะ อันนี้มาจากมิเล่นะคะ จริงๆแล้วสาลี่ว่าเขาทำมาให้มันน่ารักมากกว่า แต่ว่าเขาเคลมเอาไว้ว่าสามารถใช้ลงรองพื้นได้เหมือนกับ Beauty Blender เลยนะคะ เป็นฟองน้ำที่แน่นมากนะคะ เป็นของมิเล่แล้วก็ทำรูปร่างหน้าตามาคล้ายๆกับมาการองหรือมาการูนนะคะ ขนมหวานๆนั่นแหละ ทีเนี้ยสาลี่ใช้ไปแล้ว เวลาใช้ก็จะแต้มแต้มแต้มมันไปอย่างนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นฟองน้ำเนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ ถามว่าใช้แล้วโอเคไหมโอเค แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเคลมมาว่ามันใช้ได้ คล้ายกันกับ Beauty Blender สาลี่ก็จะบอกว่า ไม่เหมือน <laughs> แค่นั้นเอง มันไม่ใช่ Product ที่แบบว่าแย่ที่สุดหรือว่าอะไร แต่ว่าคือมันไม่เหมือนอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยมันน่ารัก แล้วก็จะซื้อมาใช้กุ้งกิ้งเนี่ยได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเห็นว่าเฮ้ยน่ารัก แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับ Beauty Blender อะไรเงี้ยสาลี่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ในกรณีนั้น ถ้ากรณีน่ารักน่ะใช้ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าซื้อมาแล้วหวังว่าจะเป็นเหมือนกับ Beauty Blender เลยอะไม่ใช่นะคะ โอเค ถัดมานะก็จะเป็นตัวแป้งละกัน เป็นแป้งอันนี้ของ Physician Formula นะคะสาลี่ ชอบของ Physician Formula หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น blush on หรือ highlight highlight นี่เป็นที่สุดของสาลี่ในส่วนของ drugstore เลยนะคะ แต่ว่าแป้งตัวนี้ Youthful Wear Spotless ตัวนี้นะคะสาลี่เห็นว่ามันดัง ก็เลยอยากจะเอามาพูดนิดนึงในมุมมองของสาลี่ รู้สึกว่าจะมีด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นที่เป็นวาวๆกับรุ่นที่เป็น matte นิดนึงสาลี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของสาลี่รุ่นไหน แต่ว่ามันเขียนเอาไว้ว่า Youthful Wear แล้วก็ตัวนี้เป็น Translucent นะคะ คือตัวนี้เนี่ยถ้ามองกันจริงๆ เห็นตั้งแต่อยู่ใน pan เลยว่ามี shimmer อยู่ในเนื้อแป้งนะคะ แล้วจริงๆ แป้งตัวนี้วิธีใช้ของเขาก็คือเขาบอกว่าให้เอามาปัดทั่วหน้า แล้วมันจะดูเด็กลง หน้ามันจะดูเด็กลงสาลี่พบว่าปัดทั่วหน้าแล้วหน้าฉันดูมี shimmer glitter อย่างเห็นได้ชัดเจน ก็เลยแบบ <laughs> ไม่ใช่ลุคที่ฉันอยากได้นะคะ แล้วมันก็ขัดกันกับทฤษฎีที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีริ้วรอยหรือว่าเรามีจุดด่างดำแล้วเราปัดอะไรที่เป็น shimmer ไป มันจะยิ่งไปเน้นในส่วนนั้นสาลี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ตรงกับทฤษฎีที่ปัดแล้วทำให้หน้าเด็กนะไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเด็กขึ้น แต่รู้สึกชัดเจนว่ามองใกล้ๆเนี่ยฉันแบบเห็นเลยว่าเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดค่อนข้างจะชัดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะห่างๆอาจจะไม่เห็น แต่สาลี่เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดในการแต่งหน้ามากสาลี่ไม่อยากให้เวลาไปยืนคุยกับใครใกล้ๆ แล้วเขามองหน้าเราแล้วเขารู้สึกว่า มันมีอะไรที่ไม่สมควรจะอยู่บนหน้า คือสาลี่ไม่ชอบอะไรที่เป็น shimmer วาวๆแบบนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนหน้าแห้งอาจจะชอบแป้งตัวนี้ก็ได้ แต่สาลี่ คิดว่าไม่ ตัวเองอะไม่ ลองแล้วอะไม่นะคะ แล้วก็เลยอยากจะเอามาคุยกันว่า ถ้าใครไม่ชอบอะไรที่วาวๆหรือว่าเป็นเกล็ดๆ shimmer บนหน้าเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงแป้งตัวนี้ซะจาก Physician Formula Youthful Wear Spotless ตัวนี้นะคะอายไลเนอร์มี 2 อันที่สาลี่ค่อนข้างจะผิดหวังนะคะ อันแรกจะพูดก่อนนะคะ เป็นของ Essence Long Wear Lasting Eye Pencil อันนี้สาลี่ดูวิดีโอถูกและดีของใครก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ไปลองซื้อมาใช้ดูเขาบอกว่ามันดีไม่ไหลเป็นของ Drugstore ที่ติดทนมากเลยสาลี่แบบไม่ได้ฉันต้องลองเพราะว่าฉันมีปัญหาในเรื่องของอายไลเนอร์มากซื้อมากี่ยี่ห้อก็ไม่ทนสักทีนะคะ ตัวนี้สาลี่ลองแล้วก็ไม่ทนนะคะ แต่ว่าสีเขาดำจริงนะดำแบบว่าดำด้านเลย แล้วก็ดำสนิทด้วยสาลี่ชอบในส่วนของสีนะคะ เพราะว่าหายาก อายไลเนอร์ที่จะเป็นสีดำด้าน บางยี่ห้อเนี่ยส่วนใหญ่จะทำออกมาเป็นดำที่มีความวาวสักนิดนึงนะคะ ชอบในส่วนของสีแต่ว่าในเรื่องของความติดทนไม่ทนเลยสาลี่ทาไปเนี่ยสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าจะไหลลงมาแล้วค่ะเป็นแพนด้าอย่างชัดเจนมากนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเปลือกตามันแล้วก็นั่งในห้องแอร์ตลอดเวลาใช้ตัวนี้อาจจะรอดนะแต่สำหรับซาลี่เนี่ยเปลือกตามันใช้อะไรก็ไม่ค่อยรอดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาแล้วผิดหวังมากอีกอันหนึ่งที่ สาลี่ค่อนข้างจะผิดหวังนะคะก็คือตัวนี้ของ Marc Jacobs ตัวนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์เขาเรียกว่าไฮไลเนอร์เนอะเป็นสีดำเป็นสิ่งที่สาวๆฝั่งอเมริกาเขาบอกว่าโหติดทนนานมากนะคะแล้วก็เพื่อนๆเวลาที่ดูอะไรฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปเนี่ย ต้องชั่งใจนิดนึงอากาศบ้านเขามันไม่เหมือนบ้านเราอะไรที่เขาบอกว่าติดทนมากเนี่ยมาใช้บ้านเราอาจจะสอบตกได้ยกตัวอย่างเช่นตัวอายไลเนอร์ของ Urban Decay เหมือนกันตัวนั้นเนี่ยก็ไม่ทนนะคะอายไลเนอร์ตัวนี้ของ Marc Jacobs เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าสาวๆทางฝั่งนู้นเขาบอกว่าติดทนมากสำหรับซาลี่เนี่ยทาตรงขอบตาบนถือว่าค่อนข้างทนนะคะเป็นอายไลเนอร์ด้านบนค่อนข้างทนอายไลเนอร์ที่ขอบตาล่าง ไม่ค่อยทนเลย ทนน้อยมากนะคะทนน้อยมากอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแอร์ตลอดอาจจะใช้แล้วรอดแต่ว่าสำหรับซาลี่ใช้แล้วไม่รอดตอนแรกเนี่ยซาลี่ยังชอบนะเอาไว้ใช้ด้านบนก็ยังชอบอยู่แต่ว่าเหตุผลที่เอามารวมในเทปวิดีโอนี้คือซาลี่จะพยายามระวังเสมอให้ปิดฝาให้แน่นนะคะมันจะได้ไม่แห้งทีนี้วันก่อนซาลี่เปิดมาใช้เนื้อกลายเป็นว่าแห้งมากค่ะ แห้งแบบ คือตัวที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ของซาลี่ยังไม่แห้งเท่านี้เลยอายุการใช้งานค่อนข้างจะสั้นนะคะซื้อมาใหม่ๆเนื้อมันจะครีมมี่ทาง่ายแต่ว่าพอผ่านไปสักพักนึงเนี่ยอย่างที่บอกอายุการใช้งานของเขาที่เขียนเอาไว้เนี่ย12 เดือนซาลี่ไม่แน่ใจว่าซื้ออันนี้มา12 เดือนหรือยังแต่ว่ามีตัวที่ซื้อมาก่อนหน้าอันนี้แล้วยังใช้ดีอยู่นะคะ มันยังดำอยู่ยังเขียนได้อยู่บนหลังมือเนี่ยยังเขียนได้แต่ว่าบนเปลือกตาเนี่ยเขียนไม่ได้แล้ว มันแห้งจนเกินไปนะคะราคาค่อนข้างสูงแล้วก็สาลี่รู้สึกว่าอายุการใช้งานมันสั้นไปสักนิดนึงถึงแม้ว่าสาลี่จะพยายามปิดฝาให้แน่นทุกครั้งแล้วก็ตามนะคะก็ หลีกเลี่ยงไว้เป็นดีละกันอาจจะไม่คุ้มค่าเงินแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนใช้บ่อยๆใช้อายไลเนอร์บ่อยๆซื้อมาแบบ6 เดือนหมด ก็ถือว่าอาจจะคุ้มแต่สาลี่เนี่ย ไม่คุ้มเท่าไหร่ทีนี้มาถึงมาสคาร่า2ตัวที่ได้ลองแล้วก็ไม่ชอบด้วยเหตุผลเดียวกันเลยคือปัดไปแล้วขนตาไม่งอนนะคะอันแรกมาจากซิกมาค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะสาลี่ชอบ แปรงนะเป็นแปรงพลาสติกนะคะแล้วก็ขนแปรงเนี่ยค่อนข้างดีนะคะชอบแหละแต่ว่าเวลาที่ปัดไปแล้วเนี่ยปัดยังไง ขนตาก็ไม่งอน คือเวลาที่สาลี่ใช้มาสคาร่าตัวอื่นเนี่ยดัดขนตาเสร็จปัดไปสัก2รอบขนตาจะงอนอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ปัดไป2รอบ3รอบ4รอบขนตาก็ไม่งอนขึ้นเลย คือจะแบบทิ่มแบบเหมือนจะทิ่มลงตลอดเวลา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้อีกอันนึงเป็นเหมือนกันเลย นั่นก็คือของ Mille นะคะ เป็น Maximizer Silk Mascara สาลี่ก็ชอบแปรงอันนี้อีกเช่นกัน แล้วตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อมาสคาร่าเป็นไฟเบอร์ด้วยนะคะ แล้วเปิดมาใช้ครั้งแรกปัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ขนตามันก็ยังจะเหมือนทิ่มลงอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวสาลี่จะเก็บตัวมิลเล่เอาไว้อีกเดือนหนึ่งนะคะ ให้น้ำมาสคาร่าข้างในมันข้นกว่านี้ แล้วจะกลับมาใช้อีกหนึ่งที แต่ว่าเปิดใช้ไปครั้งสองครั้งแรก ใช้เท่าไหร่ก็ปัดขนตาแล้วไม่งอนสักที เดี๋ยวจะต้องพิสูจน์อันนี้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเอามาคุยกันว่า มันมีตัวอื่นใน drugstore ที่แบบเปิดใช้ครั้งแรกแล้วก็ดีกว่านี้อะค่ะ ก็เลย รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่ามั้ง แต่ว่าทั้งสองอันนี้เป็นสิ่งที่ทางแบรนด์ให้มานะ อีกสิ่งหนึ่งที่ได้มาตอนที่ไปงาน Sephora นะคะ ก็จะเป็น Nude Stick อันนี้ โห กระแสแรงมากนะคะ ที่เมืองนอกก็แรงที่เมืองไทยก็แรง ตอนที่สาลี่ลองใช้ครั้งแรกสาลี่ไม่ชอบเลย หลังจากที่รู้ว่าตัวเองไม่ชอบ เราก็ไปหาข้อมูลว่าคนอื่นเขารีวิวว่าเป็นยังไงกันมั่ง บางคนอ่ะชอบก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่ไม่ชอบนะคะสำหรับสาลี่เองเนี่ยสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือเนื้อลิปสติก ตัวที่สาลี่ได้มาเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะมีความ ชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะ เป็นลักษณะแบบนี้เนื้อค่อนข้างจะวาว แต่ว่าเวลาที่สาลี่ทาลงไปบนริมฝีปากเนี่ย แห้งมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อวาว แล้วก็เคลมเอาไว้ว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะชุ่มชื้น ทาไปเนี่ยรู้สึกว่าแห้ง แล้วกลับกลายเป็นว่ามันไปจับส่วนร่องปากของสาลี่ทำให้เห็นว่า แห้งหนักกว่าเดิมนะคะ ทั้งๆที่ปากของเราตอนนั้นตอนที่ลงลิปสติกอะ มันก็ไม่ได้แห้งนะสาลี่รู้สึกว่าก่อนลงลิปสติกก็ไม่ได้แห้ง แต่พอทาไปแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมเนื้อลิปสติกมันไปจับ ทุกส่วนอะให้ดูแห้งขึ้นนะคะเวลาที่มองใกล้ๆเนี่ยเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยมันดูไม่งามอะมันไม่ใช่ลุคที่งามบนริมฝีปากของเรา ก็เลยไม่ชอบ ทีนี้สาลี่ไปลอง test สีอื่นๆในช็อป คือแบบคาใจมากว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไปลองเนื้อสีอื่นๆในช็อปด้วย เป็นเนื้อแบบเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเนื้อ matte จริงๆแล้วรุ่นนั้นนะสาลี่อยากลองนะ อยากซื้อมาลองแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน แต่พอไป swatch เนี่ย ไม่มีสีไหนเลยที่สวยแล้วก็เหมาะกับสีผิวของสาลี่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้ซื้อมาเทียบกันนะคะแต่อันเนี้ยหลายคนที่ สาลี่ไปดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบก็คือประสบปัญหาเดียวกันกับสาลี่ทาไปแล้วมันทำให้ริมฝีปากดูแห้งขึ้นทั้งที่ริมฝีปากของเราเองไม่ได้รู้สึกแห้งหรือไม่ได้อะไรเลยคือมันไปจับแล้วก็ไปเกาะตรงร่องทำให้ดูแห้งขึ้นอ่ะอันเนี้ยไม่ชอบเลยถ้าซื้อมาใช้เองสาลี่ก็จะพูดว่ารู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าแล้วผลิตภัณฑ์แบบนี้สาลี่พอตัวเองใช้แล้วไม่ชอบใช้แล้วไม่โดนไม่กล้าให้คนอื่นไปใช้เหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวว่าเขาได้ลองไปใช้แล้วเขาแบบเฮ้ยไม่เห็นดีเลยทำไมเอามาให้เราใช้อะไรประมาณเนี้ย เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเลยนะที่ไม่กล้าให้คนอื่นไปลองใช้เพราะว่ากลัวเขาผิดหวังนะคะทีนี้มาถึงอีกอันหนึ่งที่แบบ เจ็บใจมากอันนี้เจ็บใจมากจริงๆคิดว่าเป็นสิ่งที่เจ็บใจมากที่สุดแล้วในเทปวิดีโอนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ดูวิดีโอถูกและดีอีกเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ามันถูกแล้วก็มันดีเลยไปซื้อตามมาใช้เป็นอันนี้ของ Mistine เป็นรุ่น Stamp Me นะคะ ตอนที่ใช้เนี่ยคือตอนที่ฟังมาเขาบอกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆแล้วก็ใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวนี้ตัว Too Faced Melted Lipstick ตัวนี้นะคะพอซื้อมาใช้บอกได้เลยทันทีว่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อครีมจะไม่กลอสเท่าไหร่นะคะจะเป็นเนื้อครีมซะมากกว่าแล้วทาไปสบายริมฝีปากมากเกาะติดริมฝีปากค่อนข้างดีไม่ค่อยมูฟระหว่างวันแต่ว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเป็นเนื้อกลอสนะคะแล้วก็น้ำกลอสของเขาค่อนข้างจะเยิ้ม เยิ้มเลยแหละแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเยิ้มๆดูเลอะเทอะอะค่ะตัวนี้ก็ไม่เหมาะนะคะแล้วก็ แอปพลิเคชันก็จะเล็กนะคะใครที่มีริมฝีปากเล็กก็คงจะชอบอันนี้แต่สาเลียไม่ชอบเพราะว่ากว่าจะนั่งทาให้หมดทั่วปากเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะต้องมานั่งละเมียดละไมในขณะที่ตัวของ Too Faced เองเนี่ยทาปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เจ็บใจหนักสุดเลยก็คือพอทาไปปุ๊บ เกิดอาการยิบยิบเหมือนจะแสบๆคันๆที่ริมฝีปาก อันนี้มันแล้วแต่คนนะแต่สาลี่พบว่าสาลี่แพ้ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะแล้วทาไปปุ๊บเนี่ยโหขึ้นเป็นยิบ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 มากเลย ตอนครั้งแรกที่สาลี่ลองสาลี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอันนี้หรือเปล่าเฮ้ยมันจะใช่เหรอ ลองไปอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมันจะใช่เหรอพอลองครั้งนี้ครั้งแบบครั้งจริงจังอะไม่ได้ทาอะไรเลยหยิบอันนี้มาใช้อันเดียวแล้วก็ แบบ ทนไม่ได้อะพอเช็ดออกปุ๊บปากมันจะยังรู้สึกเบินๆอยู่อะมันเป็นความรู้สึกที่แบบยิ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 บแสบๆคันๆสาลี่ต้องไปเอาแปรงสีฟันขัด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 ออกอะ คืออันเนี้ยใช้ปุ๊บแล้วแบบอยากจะโยนทิ้งอยากจะเอาไป ไม่รู้ดิคือแบบเป็นตัวที่เจ็บใจมากนะคะใครที่ไม่แพ้อาจจะรู้สึกชอบก็ได้แต่สาลี่ซื้อมาแล้วก็ ผิดหวังมากในส่วนของเนื้อกลอสที่ดูเยิ้มดูเลอะเทอะนะคะ มันไม่เหมือนอะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คาดหวังกับมันเอาไว้เยอะก็คงจะไม่ได้ผิดหวังเยอะแต่ว่าไปดูวิดีโอคนอื่นแล้วเขาบอกว่ามันถูกและดีดีมากแล้วก็คล้ายๆกับ Too Faced อะไรแบบนี้เราก็เลยคาดหวังกับมันไว้เยอะแล้วพอเรามาใช้เองมันก็แบบมันไม่ใช่อ่ะมันก็เลยผิดหวังค่อนข้างมากนะคะหลายๆคนอาจจะเข้าใจเนอะเวลาที่เราคาดหวังอะไรเอาไว้สูงเวลาผิดหวังมันก็ผิดหวังค่อนข้างมากนะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยถูกก็จริงอันละ99บาท2อันรวมกันก็คือ200บาทสาลี่รู้สึกว่าเป็น200บาทที่ฉันควรจะเอาไปทำอย่างอื่นที่มีค่ามากกว่านี้นะคะก็เอามาเตือนกันละกันนะทั้งๆที่สาลี่ไม่ได้มีริมฝีปากที่เซนซิทีฟอะไรเลยแต่ก็ แพ้ลิปสติกลายนี้ของ Mistine นะคะแล้วมันเจ็บใจหนักด้วยที่ในเทปวิดีโอที่แล้วเนี่ยก็มีของ Mistine ที่เป็นอายไลเนอร์ที่เราซื้อมาเพราะว่ามีคนบอกว่าถูกและดีอันนี้ก็โดนเข้าไปอีกถูกและดีแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเข้าใจอารมณ์กันบ้างหรือเปล่า <laughs> ใครเข้าใจอารมณ์เขียนมาบอกด้วยนะตามไลค์ก็ได้โอเคมีแค่นี้แหละสำหรับในเทปวิดีโอนี้รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่านะคะหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจอันนี้เป็นความคิดเห็นของสลี่คนเดียวเท่านั้นที่เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะใครที่ลองแล้วดีเขียนคอมเมนต์มาบอกก็ได้สลี่ไม่ซีเรียสเลยนะคะใครที่ใช้แล้วดีแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่สลี่พูดมันไม่ใช่ผลลัพธ์แบบเดียวกันกับที่คุณใช้แล้วมันดีนะคะก็ลองเขียนมาคุยกันก็ได้เขียนมาดีๆสลี่ไม่ได้ว่าเลยไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะสำหรับความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันนะไม่ต้องเกลียดกันนะสลี่มองว่า มันเป็นข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันมากกว่าซึ่งเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในโลกนี้ไม่มีใครคิดเหมือนกันหมดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของสลี่แค่นั้นเองโอเควันนี้สลี่มีแค่นี้เจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้านะคะไปละบ๊ายบาย